คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้ใครเจอกลางดึกก็ต้องผวาค่ะเพราะว่าที่ร้านขายน้ำปั่นแห่งหนึ่งแม่ค้าอยู่ร้านคนเดียวแต่ว่าจังหวะนั้นมีผู้ชายขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดข้างๆร้านแล้วก็เดินมาด้วยที่ไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยนะคะบอกว่ามาขอน้ำหน่อยแม่ค้าสาวรายนี้ตกใจค่ะตั้งสติได้วิ่งเข้าไปในบ้านล็อกประตูแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ไปชมภาพกันค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพของหนุ่มหื่นนะคะขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้เข้ามาแล้วก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดแจ๋วเลยค่ะขี่มาจอดที่หน้าร้านขายน้ำปั่นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะจังหวะนั้นไม่รู้ว่าหนุ่มรายนี้คิดอะไรอยู่ค่อยๆบรรจงถอดเสื้อจนอยู่ในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อนค่ะเดินเข้าไปในร้านน้ำปั่นนะคะแล้วก็จะไปขอน้ำกินเนี่ยภาพนี้ที่เราให้ดูเขากำลังค่อยๆถอดเสื้อนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะแล้วกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจนทีนี้เจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงเขาเห็นภาพที่ชายคนนี้เขาเดินเข้าไปถึงกับตกใจเนี่ยกำลังเดินเข้าไปเพราะว่าเขาคนนี้อยู่ร้านคนเดียวจึงรีบคว้าโทรศัพท์แล้วก็วิ่งเข้าบ้านไปพร้อมกับถ่ายรูปชายคนดังกล่าวไว้เป็นหลักฐาน
ครับ
ก่อนที่ชายรายนี้จะเดินออกมาแล้วก็มายืนข้างๆมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่มานะคะคือจะบอกว่ามีบางจังหวะที่มีรถวิ่งผ่านมาเหมือนกันซึ่งหนุ่มรายนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้มีไฟรถมาแล้ว
เนี่ย
หนุ่มคนนี้เห็นรถมาทำยังไงหลบสิคะคุณผู้ชม
อ้าวไปแก้ผ้าให้สาวดูไม่อายแต่รถมาอาย
โอ้ นั่นน่ะสิคือหลบแบบนี้ก่อนที่เจ้าตัวจะรีบใส่เสื้อผ้าแล้วก็ขี่รถออกไปเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งของวันที่ 9 ที่ผ่านมานะคะเช้าวันนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่เลยค่ะไปพูดคุยกับแม่ค้าขายน้ำปั่นเจ้าตัวเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยปกติแล้วทำงานประจำแต่จะเปิดร้านขายน้ำปั่นที่หน้าบ้านเพื่อเป็นรายได้เสริมจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 2 ทุ่มไปจนถึงตี 2ถึงตี 3ของทุกวันแล้วก็ทุกครั้งเวลามีออเดอร์เข้ามาจะมีพี่ๆไรเดอร์เนี่ยเขามารับออเดอร์มารับน้ำปั่นเธอก็เลยต้องเปิดประตูรั้วบ้านเอาไว้นะคะจังหวะนั้นหนุ่มปริศนาก็เดินเข้ามาแบบสภาพคือเธอบอกเธอใช้คำว่าชีเปลือยเลยค่ะ
ครับ
คือไม่ใส่เสื้อผ้าเปลื้องเสื้อผ้าเข้ามาแล้วบอกว่าขอกินน้ำหน่อยและด้วยความตกใจจึงตะโกนถามว่าพี่มาทำไมเข้ามาทำไมและพี่ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าเธอถามไปแบบนี้ซึ่งเขาก็ตอบว่าผมไม่มีเสื้อผ้าใส่จังหวะนั้นแหละเธอกลัวนะคะกลัวว่าจะถูกคนร้ายเนี่ยทำร้ายก็เลยเอาแก้วน้ำไปวางไว้ให้หลังจากนั้นตั้งสติได้คว้าโทรศัพท์มือถือแล้วก็วิ่งเข้าบ้านล็อกประตูบ้านพร้อมกับถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานไปฟังเสียงของแม่ค้าขายน้ำปั่นกันหน่อยค่ะ
มองดูว่าหนูอยู่กับใครกำลังทำอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นว่าหนูอยู่คนเดียวแล้วเขาก็ถอดเสื้อผ้าตรงเนี้ยค่ะ ตอนมามีเสื้อผ้ามา
มีเสื้อเหมือนกับ
ใช่เหมือนนุ่งเสื้อใช่ค่ะ
นุ่งผ้าถุงและสโลง อันนั้นอาจจะเป็นผ้าขาวม้าหรือสโลงอะไรสักอย่าง
แต่พอมาถึงปุ๊บเขามาถอดแก้ตรงเนี้ย แล้วก็เดินทำแบบน้ำมองหนูก่อนแล้วก็เข้ามา
เหตุการณ์นี้ใครเจอช่วงกลางดึกก็กลัวนะคะผวาเลยแล้วเธออยู่ร้านคนเดียวด้วยทีนี้มีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ก็มีชาวบ้านถูกชายซึ่งมีพฤติกรรมในลักษณะที่คล้ายกันเนี่ยกระทำอนาจารในพื้นที่สาธารณะมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนเดียวกันเบื้องต้นแม่ค้าขายน้ำปั่นก็เข้าแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะดำเนินคดีกับหนุ่มที่อยู่ในคลิปต่อไปไม่รู้ว่าทำทำไมแต่ว่าพฤติกรรมประหลาดมากๆค่ะ
อืมครับ